สามารถสนับสนุนผมได้ที่เบอร์ wallet นี้เลยนะครับ เครดิตผู้แปล แปลเรื่องที่อยากแปล ก็สามารถเข้าไปสนับสนุนเพจผู้แปลกันได้เลยนะครับ โอเคก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับผมกับเรื่องขุนนางแล้วไงไม่สำคัญหรอกตอนที่ 3 นะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วก็รับชมกันเลย ภาพก็ได้ตัดมานะครับผม อย่าได้เกลียดมนุษย์ต้องปกป้องพวกเขา ใครกัน ฟิเทน่า ปู่คะ แม่เป็นอะไรเหรอคะ แม่เขาสกปรกแล้วนะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ ไฟจะชำระล้างมันให้แม่เอง <coughs> โอ้ยไม่ไหวละเสียงปกติดีกว่า พระเจ้าจะให้อภัยนาง ตัวประหลาดมาแล้ว วิ่งเร็ว โอ้ย ฉันไม่ใช่ตัวประหลาดนะ งั้นทำไมผมเธอถึงเป็นสีขาวล่ะ โอ้ย เรียกนั้นนั่นว่าหนอนเน่าดีกว่ามั้ง ฮ่าฮ่าฮ่าเอ้ย หรือเรียกเจปีศาจดี เดี๋ยวนะ ผู้หญิงข้างนั้นไม่ใช่ผมขาวหรอ ใช่ไหม ดูดีๆ มันน่าจะผมขาวนะ แม่บอกฉันว่าแกมีลูกกับเผ่าปีศาจ เพราะงั้นแกนะ ปล่อยฉันนะ ทุกคนถอยไป เพื่อนเธอมาหาแล้ว โอ้ย ปู่คะ หนูทำอะไรผิดงั้นเหรอคะ หืม หนูต้องทำดีแค่ไหนเหรอคะ จนกว่าพวกเขาจะเลิกพูดกับหนูแบบนี้สักที เหรอคะ ยายตัวประหลาดนั่นไปไหนแล้ว ดูสิ ตัวประหลาดกำลังอ่านหนังสืออยู่ด้วย เฮ้ย ไฟมันมาจากไหนเนี่ย แย่แล้ว ตัวประหลาดใช้เวทมนต์เป็นด้วย เฮ้อ สมน้ำหน้า นางเด็กป่าเถื่อนนั่น ได้ยังไง ใช้เวทมนต์ได้งั้นเหรอ นางมารู้ได้ยังไง ใช่ใช่ ไปเรียนมาจากไหนกันน่ะ นี่คุณน่ะ ส่งตัวเธอออกมาเดี๋ยวนี้นะ บอกให้ส่งตัวนางนั่นมา ส่งมาสิ เอ๊ะ อย่ามายุ่งกับปู่ของฉัน เธอก็คือฟิเทน่าสินนะ เธออยากมาเป็นนักเวทของรอยัลเวสไหมล่ะ หัวหน้าหมู่บ้านพีเอส ไอเหม่ง แน่นอนว่ามีค่าตอบแทนให้เธออย่างงามเลย รับประกันว่าหลังจากนี้เธอกับปู่ของเธอมีข้าวกินทุกวันแน่นอน แต่ก็ยังไงก็มีข้อแม้อยู่นะ เป็นอีหนูของฉันไง สังเกตหัวมันไหม หัวใหญ่ชิบหาย โอ้ย ร้อนร้อน ท่านครับ แกเป็นแค่ครึ่งปีศาจแท้ๆ ปู่คะ วันนี้หนูได้อาหารมาเพียบเลย เอ๊ะ ปู่คะ กลับมาแล้วเหรอ ฟิเทน่า ปู่ปฏิเสธพวกมันไป เป็นเพราะหนู ปู่ถึงเป็นแบบนี้ ฟิเทน่า อย่าโทษพวกเขาเลยนะ แกไม่กลัวมันแก้แค้นหรือไง ฮ่าฮ่า มันไม่กล้าฆ่าคนหรอก มันขี้ขลาดจะตาย พวกเขาไม่เข้าใจ เธอเลยกลัว เธอต้องปกป้องรอยัลเวสแล้วสักวัน อือหือ จะมีคนยอมรับเธอเอง ไม่ทราบว่าทำอะไรกันอยู่เหรอครับ ตอนนี้ฉันเป็นผู้นำของรอยัลเวส ใครกล้ามาแตะต้องนักเวทของเมืองนี้ มาคุยกับฉันคนนี้ อย่างนี้ต้องเรียกว่าพระเอกมาแล้ว โอ้ เธอยังไม่ตาย ออนเลยาแก้มัดเธอสิ ค่ะ คุณชาย นับแต่นี้ไป เธอคือนักเวทของฉัน มาอีกคนแล้วครับ พีเอสบอกว่าถ้าฉันหายไปเมืองนี้ก็จะปลอดภัย อีกอย่างคุณเพิ่งมาอาจจะไม่รู้ว่าดิฉันเป็นครึ่งปีศาจเพราะงั้น มัดฉันอีกรอบก็ได้นะคะ ถ้ามัดรอบนี้อาจจะไม่ใช่แค่มัดอย่างเดียวก็ได้นะ เธอคิดว่าผมได้ตำแหน่งนี้เพราะว่าแค่มีฐานะงั้นเหรอ แน่อย่างเท่ อีกอย่างไม่ว่าเธอจะเป็นครึ่งปีศาจหรืออะไรก็ตาม เธอก็คือนักเวทของฉัน ขอแค่คุณชายเอ่ยปาก รอยัลเวสก็จะเป็นอย่างที่คุณชายต้องการ โอ้โห เท่ว่ะ ภาพก็ได้ตัดมานะครับผม แค่ฟิทิน่าตาย ลีเตอร์ก็หมดที่พึ่งแล้ว รอยัลเวสก็จะตกเป็นของเรา ฮะ ขนยังไม่งอก อยากจะทำซ่า มันจะไปมีดีอะไร ถ้ามันดี มันคงไม่ถูกส่งมาที่นี่หรอก เฮ้ๆจะว่าไปผู้หญิงที่อยู่กับมันก็น่ารักเอาเรื่องอยู่นะ ไม่เป็นไร ไว้ติดต่อกับพวกเผ่าปีศาจให้พวกมันโจมตีเมืองอีกสัก2-3รอบ ถ้ามันอยากจะเป็นหัวหน้าอยู่ มันก็ต้องพึ่งพวกเรา ถึงตอนนั้นผู้หญิงคนนั้นก็จะตกเป็นของเราอยู่ดี ใช่ใช่ชนแก้วกันพี่พีเอส ฮ่าฮ่าสมแล้วที่เป็นพี่ชนชน ชน ชน เอ๊ะหลี่เต๋อ โย่ไอ้อ้วน ฮ่าฮ่าพวกมึงตายแน่ แต่ตอนนี้เจ็บคอแล้วไม่ไหวแล้ว โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับเรื่อง ขุนนางแล้วไงไม่สำคัญหรอกตอนที่ 3นะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ คือตอนจบนี่แบบ ลุ้นมากอะตอนหน้าจะเป็นยังไงก็นะ ต้องรอติดตามนะผม ผมจะทิ้งลิงก์เครดิตเพจผู้แปลไว้ใต้ล่าง description นะผมก็อย่าลืมเข้าไปสนับสนุนเพจผู้แปลกันได้เลยนะครับ ถ้าอยากให้เขาแปลไวๆนะครับผมคนละบาท 10 บาท 20 บาท ก็ช่วยผู้แปลกันได้เลยนะครับ ให้เขาแปลเร็วๆขึ้นนะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ก็ถ้าใครที่อยากจะสนับสนุนผมก็สามารถสนับสนุนผมได้ที่เบอร์ wallet ท้ายคลิปหรือต้นคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย